และในวันนี้เราจะมาทำ challenge เก็บเพชรให้ครบ 7,000 เพชรกันนะครับ ซึ่ง คลิปนี้เนี่ยผมก็ถ่ายไว้แล้วมาภาคแยกนะผม ก็เพชรเราเนี่ยจะไปถึง 7,000 เพชรแล้วจะ ไปสุ่มเจอ collabo ไหนก็ ติดตามด้วยนะผม โอเคนะผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ซึ่งทีมแรกที่ผมเจอก็จะเป็นสายการบินนะครับผม ซึ่งสายการบินบินดุตอนนี้ค่อนข้างน่ากลัวครับ แต่ไม่เป็นไรครับผม เรามีแรลลี่หมากรุกนะผม ตึงๆนะ ค่อนข้างที่จะยิงแม่นพอสมควรเลยนะผม เนี่ยครับเราก็ปล่อยตัวไปก่อนนะครับ ปล่อยไปปล่อยไป ให้นะสื่อ buff วิ่งครับ นี่นะ ตอนนี้ก็มีตัวทำ damage 2ตัวเลยนะผม ซึ่งทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยโคนี่บินดูเนี่ย ตอนนี้คือมัน มาไม่ถึงป้อมผมเลยครับ โดนแซลลี่หมากรุกยิงก่อนครับ skill แม่นมากเลยนะผม นี่ครับ เห็นไหม ซึ่งตานี้เนี่ยเราก็ได้จบบ้านไปอย่างง่ายดายนะผม ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้ยิงบ้านอะไรผมเลยนะครับ เพราะว่าหมากรุกแม่นเกิน มาในตานี้เนี่ยเราก็ได้เจอ combo หยุดเวลานะครับ นี่นะผม น่าจะ3ตัวนะ ก็เจอบอสมืดอีกด้วยนะผม ยิงพุนชัวร์แต่ไม่เป็นไรเรามีบอสมืดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบอลล็อกด้วย เพราะงั้นเราไม่กลัวนะผม แล้วก็จัดเลยทีนี้ โคนี่อมตะ7วิค่อนข้างโกงนะครับ ถ้าเกิดเขาเล่นสายการบินนี่ ผมน่าจะไม่รอดเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้คือเขาตีผมไม่เข้านะผม นี่นะที่เขายืนอยู่ได้ตอนนี้ก็เป็นเพราะว่ามีโคนี่ครับ โคนี่อมตะ บาเรียสมบูรณ์7วินั่นเองครับ ทีมผมเนี่ยค่อนข้างทะลวงหลังแรงนะ <laughs> แรงพอสมควรนะครับ ทีมเขายืนไม่ไหวนะไม่มีแท้งเยอะขนาดนั้นนะ แท้งเขามีแค่ตัวเดียวเองนะครับ ก็ทีมน่าจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับ โคนี่สล็อตนี่ก็ไม่ได้ออกมาเลย นี่ออกมาก็ตาย เพราะงั้นตานี้เนี่ย ก็ค่อนข้างชิลนะครับ นี่นะครับก็ใกล้จบบ้านได้แล้วนะผม ไม่มีตัวยืนให้เขาแล้วนะ แต่ติดสตันอยู่นะ <laughs> ตีบ้านเรียบร้อยยังไงจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมบ้านแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วินที่2ของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปแล้วเราไปต่อตาที่3กันเลยนะว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน นี่นะครับตาที่3เราก็ได้เจอทีมค่อนข้าง ตึงอ่ะ มี ตัวเมตาค่อนข้างเยอะนะครับทีมนี้ แต่ไม่เป็นไรครับผมคิดว่าทีมเราน่าจะไหวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทีมเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ <laughs> นี่ครับเขาก็มาประชิดหน้าบ้านเลยนะครับเพราะเขามีตัวบัฟวิ่งนะครับ ซึ่งตัวบินเขาเนี่ยก็มาตีบ้านผมชิวเลยอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรเราพัดไปก่อน ตอนนี้เหมือนเขาจะ ยังไงครับพัดกลับมานะผมก็แช่แข็งกลับไป ให้ตัวบินเขาตายก่อนครับไม่งั้นบ้านผมบึ้มก่อนแน่ครับ นี่ครับ ผมก็ได้ไปชิดบ้านเขาแทนแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่จะทำให้เราปล่อยตัวกันบินมาได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ห่วงแค่ตัวกันบินนะครับผมเพราะว่าภาคพื้นเนี่ย นี่นะเราก็ชนะแล้วนะผมภาคพื้นเรา ชิลอยู่แล้วนะเรียบร้อยครับ และตาที่4นะครับ ตานี้ก็ เจอทีม บินหนียังไม่เอาดีกว่านะครับผมว่า ไม่น่าจะไหวนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อนตัวบินแม็กนี่เราจะไม่สู้ครับ ไอ้ทีมนี้มีทรงนะ มีทรงแพ้นะผม <laughs> ซึ่งคอมโบเขา หยุดเวลาเยอะเกินนะผมก็ เอาทีมอื่นดีกว่านะ ไปครับสุ่มกันต่อ ทีมนี้ยังน่ากลัวเหมือนกันนะตัวบิน2ตัวนะ อันนี้ก็ตัวบิน2ตัวเหมือนกันนะผม แต่ว่า อยากลองของนะตอนนี้ เพราะว่าตัวบินเขาไม่แม็กนะครับผม ซึ่งคนนี้หมักลุกผมน่าจะเอาอยู่นะ เนี่ยปล่อยตัวไปก่อนนะครับ ปล่อยตัวไปปล่อยตัวไป ตอนนี้เนี่ย ภาคพื้นเราไม่กลัวครับเรากลัวตัวบินมากกว่านะผมแต่ว่ายังไงครับหมากรุกเราค่อนข้างแม่นนะ นี่สาดน้ำแข็งไม่กลับไปก่อนนะครับโอ้โหตัวบินเขา2ตัวนะแต่ว่าเหมือนจะไม่อึดเท่าไหร่นะโดนหมากรุกผมยิงนิดเดียวก็แตกแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ก็ชนะอย่างรวดเร็วนะครับโอเคแล้วเราก็มาต่อตาที่5กันเลยนะครับผมซึ่งตาที่5เนี่ยก็ ทีมเขา รู้สึกว่าผมน่าจะสู้ได้นะครับ เนี่ยเราก็ปล่อย ตามคอมโบเราไปก่อน ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าสู้ได้แต่ พอดูไปดูมานี่ เริ่มไม่ใช่แล้วนะครับ ตัวเขานี่ค่อนข้างอึดเลย <laughs> ไม่ตายสักทีนะครับแต่ดูตัวผมนี่หายเกลี้ยงเลย ไม่เหลือสักตัว นี่นะครับโอ้โหเรามี บัฟวิ่งอีก ถล่มหน้าป้อมผมยับเลยนะแล้วก็แพ้ไปอย่างรวดเร็วครับ เลิกทีมผิดชีวิตเปลี่ยนนะอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็มาในตาที่6นะครับผม ซึ่งตานี้เนี่ย ผมคิดว่าทีมเราน่าจะสบายนะครับ ดูจากรูปทีมเขาแล้ว มีตัวไม่ค่อยดีนะครับก็คือมูลลดน้ำหนักนะครับเพราะว่า เขายังไม่ปั้นเป็น hyper นั่นเองครับ มันก็เลยอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ แต่บอสมือนี้ยิงโคตรแรงนะ ตอนนี้ทีมผมก็ไปหน้าบ้านเขาไม่ได้ไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้โดนอัดป้อมอย่างเดียว ผมก็กดน้ำแข็งกลับไปก่อนนะครับตอนนี้เราต้องเล่นเกมยืนนะครับผม ไม่ให้ตัวบินเขามาตีป้อมเราได้ด้วยเหมือนกันครับซึ่งตอนนี้ยังไงทีมผมก็เริ่มหายไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะหมูนะตอนนี้ไม่หมูละตอนนี้เริ่มตึงแล้ว แต่ยังมีพัดอยู่นะเราต้องพัดไป แล้วก็รีบกดแล้วก็รีบกด คอมโบเพิ่มแร่อย่างนี้ ไหวไหม ไหวไหม ตอนนี้ผมโดนคอมโบเพิ่มแร่อยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ถี่นะ เหมือน เริ่มถี่แล้วนะครับ ตอนแรกบอกไม่ถี่เรียบร้อยแพ้เรียบร้อยครับ เหลือจะเชื่อนะ ไปบอกทีมเขากากแล้วผมทีมผมกากเองครับ <laughs> โอเคแล้วก็มาทีมสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะสู้ในวันนี้นะ ซึ่งทีมนี้ ตัวเก่าเยอะจัดเลยนะ ผมก็เลยเลือกที่จะสู้นะ ตอนนี้ทีมเขายืนไม่ไหวนะครับตัวมันเก่าเกินนะ อาดัมก็ยืนตอนนี้ไม่น่าไหวแล้วนะครับ ศึกคนจนเทพนะ มีทั้งอดัมมีทั้งโพไซดอนนะครับ เขากดแข่งมาแล้วกดแข่งกลับนะกดลูกไฟไปด้วยเลยคอมโบเน้นๆ ตอนนี้ไม่มีตัวยืนแล้วเรียบร้อยครับผมแล้วก็จบไปอย่างสวยงามนะวันนี้ประมาณนี้นะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะผมไปแล้วบ๊ายบาย